สวัสดีค่ะ มาพบมาเจอกับสาวตุ้ยอีกแล้วเด้อจ้า มากินมะม่วงสุกเด้อค่ะมื้อนี้ โอ้ยบ่อยากกินหลายมื้อแล้ว ข้าวเหนียวก็บ่ได้นึ่งมาเด้อจ้ามื้อนี้อยู่ท้องไร่ท้องนาเด้อค่ะกะ หน้านะคะนี่เขียวก็จีอยู่ค่ะฝั่งนี้ก็หญ้างัวของสาวตุ้ย มา สาวละงอกละงานมาเด้อจ้ากินมะม่วงสุกมาจากต้นจ้ะ แซ่บแซ่บเด้อบัดนี้มามาเว้าหลาย สาวตุ้ยกินมะม่วงเอามือเด้อพี่น้องอนุญาตขอมือเด้อ ครึ้ม บ่แดดบ่ร้อนเด้อค่ะมื้อนี้ ครึ้มตลอดบรรยากาศแบบดีดีพี่น้องอยู่บ้าน ทางพู้นฝนตกบ่ค่ะ ทางศรีเกษฝนตกเด้อจ้าเด้อ ทางกรุงเทพทาง เมืองหลวงเป็นจั่งใดน้อ กดไลก์กดแชร์สาวตุ้ยเด้อจ้าเด้อ ทักถิ่นมาอยู่ บ้านศรีสะเกษคนนครนะจ๊ะ อยู่ท้องไร่ท้องนาค่ะมื้อ สาวตุ้ยก็บ่มีหยังหลายดอกอยู่ คอกงัวค่ะ เบิ่งงัวแต่ละมื้อแต่ละมื้อค่ะเพราะว่าท้องมันเริ่มใหญ่ละ บ่มีข้าวเหนียวพี่น้อง หน้าแดงหน้าดำหน้าไร่หน้านาเด้อพี่น้องเด้อ หวานอยู่พี่น้อง มันสุกมาจากต้นเด้อพี่น้อง มันสุกจะมาจากต้นเด้อพี่น้อง มะม่วงแบบลงจั่งซี้นะ บรรยากาศดีดีไหมพี่น้อง ทางฝั่งลาว ฝนตกอยู่บ่ ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง หวานหวานพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง ฟังให้ฟังหน้าพี่น้องเอ้ยฝุ่นกึ่ม กึ่มแต่มันบ่ค่อยแดดมันยังบ่ทันได้ตกค่ะพี่น้องกึ่มซื่อๆ มาพี่น้อง พี่น้องพอคะแนนเด้อกดไลค์กดแชร์สาวตุ้ยนี่เด้อจ้าสวัสดีค่ะกด ติดตามเดี๋ยวสาวตุ้ยบาสีคลิปหน้าสิเอาหยังลงเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า